กลับมาบ้าน วันนั้นรู้สึกจะเป็นวันวิสาขบูชาอาตมาก็ไปจะไปทำบุญที่วัดวัดนั้นแหละนะอาจจะไปไปทำบุญกับพระอาจารย์ท่าน ก็ก่อนออกจากบ้าน โยมแม่ก็ถามว่าเย็นนี้จะกินอะไร นะวันนั้นนึกไงไม่รู้อยากกินผัดหอยลายก็บอกว่าอยากกินผัดหอยลาย เดี๋ยวเย็นนี้ซื้อซื้อหอยลายเข้าไปให้อาตมาเรียกโยมพ่อว่าป๊ะนะ เดี๋ยวไปให้ป๊ะทำให้ อ่าเพราะปกติเขาจะทำผัดหอยลายอร่อย ก็นึกอย่างนี้ก่อนจะไปทำบุญก็เตรียมของอะไรเสร็จก็ไปทำบุญโยมว่าเรื่องที่พระคุณเจ้าจะเอามาเทศนานี้มีเป็นร้อยเป็นพันเรื่อง นะมีไม่รู้กี่เรื่องให้ท่านเอามาเทศอาตมาก็ไปถึงศาลาปุ๊บก็ทำบุญอะไรของเขาตามประเพณีทางนู้นก็ทำเสร็จก็นั่ง นั่งสมาธินั่งฟังท่านเทศ ท่านก็ยกอยู่ๆวันนั้นวันวิสาขะนะโยมปกติต้องเทศว่าวันวิสาขะเป็นมายังไงใช่ไหมวันนั้นท่านดันไม่เทศเรื่องนั้น ท่านเทศว่า พ่อแม่ตายไปตกนรกเพราะเลี้ยงลูก นะท่านเปิดหัวข้อมาปุ๊บท่านก็เทศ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 ไป แล้วท่านก็มายกตัวอย่างว่าที่ตกนรกเพราะอะไร เพราะต้องฆ่าสัตว์เลี้ยงลูกอ่าเริ่มเริ่มกระเถิบเข้ามาแล้วอาตมาก็ฟังก็ใช้ปัญญาฟังแล้วท่านก็ยกตัวอย่างแบบชัดเลยนะทีเนี้ย ท่านบอกว่าเช่น โยมอยากกินผัดหอยลาย แล้วซื้อหอยลายไปให้พ่อทำโอ้โหอาตมาลืมตาหันไปมองโยมแม่เลย นะอันนี้คือความอยากรู้ของครูบาอาจารย์ว่า จิตแต่ละคนคิดอะไร นะแล้วท่านก็บอกว่า โยท่านก็เทศนะบอกโยมว่าหอยลายมันต้องร้อนขนาดไหนอะไรเงี้ยโดนพริกแกงโดนไอ้นู่นท่านก็เทศเทศตามธรรมะนะโอ้โหเย็นวันนั้นเลยกินไม่ลงเลย <laughs> อันนี้พูดถึงความอัศจรรย์ของผู้เป็นครูบาอาจารย์ นะพูดพูดว่าเออ กระตุกเลยอาตมาลืมตาเลยแหละนะแล้วก็มาคิดว่า เรื่อง เรื่องให้ท่านเทศมีเป็นร้อยเป็นพันเรื่องตัวอย่างมีให้ท่านยกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเรื่อง ยกแล้วสะเทือนเราเลย <laughs> แล้วก็พูดด้วยนะว่า ให้พ่อจริงๆท่านบอกให้แม่ก็ได้ใช่ไหมท่านบอกเช่นเราซื้อหอยลายไปให้พ่อทำอย่างเงี้ย เออ อันนี้เล่าเล่าสู่กันฟังให้ญาติโยมว่าโอ้
แมลงวันมาเกาะ เกาะที่ปาก
ท่านน่ะมีมีมีญาณนะอาตมาเชื่ออย่างนั้นแล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่อาตมาไปประสบเจอกับตัว
แยก
นะครับมันก็เลยทำให้เราเกิดปัญญาได้ไวแล้วก็รู้เห็นอะไรได้ไวนะก็เอามาเผื่อแผ่ญาติโยมเป็นธรรมทานต่อไป
พยายาม
นะครับก็
ให้
สุดท้ายนี้ นะครับขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดีที่ญาติโยมได้ตั้งใจบำเพ็ญปฏิบัติและที่ได้ถือสัจจะในการกระทำความดีมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ขอคุณงามความดีนั้นจงช่วยให้ญาติโยม มีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่อที่จะได้อยู่ประพฤติปฏิบัติธรรมให้เกิดแสงสว่างเกิดดวงตาเห็นธรรมสืบต่อไปเทอญขอเจริญพร
คือรูปขันธ์